พระคุณเจ้า เพื่อสวดมาติกาพระมหาประธานด้วยเถิด
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกะลังกะโลมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา ทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา วิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมา อุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยธรรมา สัมกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา สามิตกะสวิจาราธรรมาวิตกะวิจารมตาธรรมาอวิตกะวิจาราธรรมา ปิติสหกตาธรรมาสุขสหกตาธรรมาอุเบกขาสหกตาธรรมา ดาสเนนะปะหะตปะธรรมาภาวนายะปะหะตปะธรรมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายะปะหะตปะธรรมา ดาสเนนะปะหะตปะเหตุกะธรรมาภาวนายะปะหะตปะเหตุกะธรรมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายะปะหะตปะเหตุกะธรรมา ปัจจยกามิโนธรรมาปัจจยกามิโนธรรมาเนวจยกามิโนนาปัจจยกามิโนธรรมา เสขาธรรมาเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมา ปาริตาธรรมามหกตาธรรมาอัปปมาณธรรมา ปาริตารมณธรรมามหกตารมณธรรมาอัปปมาณรมณธรรมา วินาธรรมามัชฌิม ธัมมาปณิตาธัมมา เมจตนิยตาธัมมาสัมมัตตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมา มาการมนาธัมมามาคเหตุกาธัมมามาคติปติโนธัมมา โอปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปติโนธัมมา อาติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมา อาติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมา อาชาตาธัมมาปหิตาธัมมาอาชาตาปหิตาธัมมา อาชาตารัมมนาธัมมาปหิตารัมมนาธัมมาอาชาตาปหิตารัมมนาธัมมา
ในส่วนของลูกหลาน ในส่วนของลูกหลาน ส่วนของวัดต่างหาก ถวายสักวัน เป็นลูกหลานถวาย ถวายที่องค์เลข แบ่งกันแบ่งกัน องค์สี่องค์ องค์ลงมา แล้วละองค์หนึ่งอยู่ที่ใส่ละ ห้องหนึ่งอยู่ใส่ ทำดีๆทำดีๆ ตั้งใจ อ่า อ่าเรียบร้อยไปบัดนี้ ส่วนของวัดบัดนี้ถวายทุกรูปเลยส่วนของวัด เห็นว่า
แต่บัดนี้ย้อนอีก ย้อนว่า ผู้จังหน่วยหน่วยผู้จังนั้นบ่ทันได้ นั่นซ้ำ บ่ทันได้เข้าโรงเรียนซ้ำตายแต่น้อยๆก็มี มันก็บ่ได้แน่นอนไปหมดเด้ บ่แม่นแต่ว่าอายุสิ ได้ฮอดเจ็ดสิบแปดสิบจังว่าสิตายเด้ เอ่อ พวกหมู่เฮามันสิฮอดเพิ่นซ้ำเพิ่นบ่เด้ อันนี้ล่ะความเป็นความตายจักว่าผู้ใดสิฮอดมื้อใด เพิ่นยังว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปเราทำอะไรอยู่ พระพุทธเจ้าเพิ่นเตือนจังซั่นเด้ เอ่อ ผู้เพิ่นบ่ได้ ผู้เพิ่นบ่ บ่ บ่ บ่ได้ใจเย็นนำเฮาเฮาว่า มื้ออื่นสำหรับเฮาบ่มี เพิ่นเป็นมาจังซั่นล่ะเด้ ใจมันเป็นเด้ อันแนวหมู่นี้ต้องใจมันเป็น เนี่ยมันเห็นนี่ล่ะ ความสลด สลดใจ ความสลดใจ หลวงพ่อนี่เคยเกิด แม่ตายเด้ แม่ตายตั้งพศสิบหกหรือสิบเจ็ดพุ่นล่ะ แม่ตาย เอ่อ เขาเจ้าเพิ่นว่าพศสิบเจ็ด หลวงพ่อว่ามันพศสิบหก แม่ตาย เอ่อ เขาเจ้าว่าเป็น เป็นต้น ต้นปีพศสิบเจ็ดว่าซั่น พ่อแม่ตายเท่านั้น บ่แต่แม่ใจขาด ผู้นั้นก็ให้ ผู้นี้ก็ให้ หลวงพ่อย่างเข้าไปในห้อง ในในเฮียน เข้าไปแล้วก็นั่งลง ใจมันผุดขึ้นมาแล้วเด้ เห็นบ่ แม่เฮามีลูกตั้งสิบคนที่เลี้ยงอยู่นี่ เวลาแม่ตายบ่ไปนำจักคน เออ แม่เพิ่นฮักกับพ่อ พ่อฮักแม่ เวลาแม่ตายพ่อก็บ่ไปนำ ให้หน้าตากางัวควายเอาไปนำบ่ได้ เออ ลูกเต้าหลายๆคนก็บ่ไปนำแม่จักคน นะ อีกต่อไปเมื่อ อีกต่อไปเฮาก็สิเป็นจังซี่คือกัน มันเกิดสัจธรรมเลยของหลวงพ่อ อันนี้มัน มันเป็นแต่พุ่นล่ะ แต่แม่ตาย เพราะแต่แม่ตายเกิดธรรมะ ผู้อื่นเขาเจ้าให้หลวงพ่อบ่ให้ เกิดธรรมะสอนเจ้าของเสย ก็เลยแต่ว่า โอ้ เห็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอน ทรัพย์สมบัติเขาของเงินทอง เฮาสิมีชีวิต มีอิหยังก็สร้าง เอาไปนำบ่ได้จักสิ่งจักอย่าง หมด อ่า หมดชีวิตแค่นั้น แต่มันบ่แล้ว อ่า ใจของเฮาถ้าเฮายังลุ่มหลง ยังมีความเพลิดเพลิน ยังหลงยึดถือว่าของกู ตัวกู อัตตายังมี อัตตาตัวตน เฮาต้องได้เกิด เนี่ย เอ่อ พระพุทธเจ้าก็เลยมาสอนตัวนี้แหละ สอนให้เฮาบ่ยึดติด บ่ให้มีความยึดติดว่าของกูของเราเนี่ย อันนี้หลวงปู่เพิ่นก็สิพิจารณาเบิ่งตัว เพราะหลวงปู่เพิ่นยังออกมาบวช เพิ่นพิจารณา โอ้ย ขายสิ่งขายของแต่ละมื้อนี่ย่างไปเอาอันนั้นให้คนย่างไปเอาฝาดเอาผ้าเอาอีหยังให้ผู้นั้นให้ผู้นี้ เออ เขามาถามอันนั้นเอาบอกอันนั้น แล้วบัดนี้เพิ่นก็สิทบทวนนะ ย่างไปย่างมาทบทวนเขาทบทวนเขา สิ่งทั้งปวงมันบ่แม่นของเฮาจักสิ่งจักอย่าง เพิ่นก็เห็นล่ะ เห็น เอ่อ พี่ชายเพิ่นตาย เห็น เอ่อ พ่อเห็นแม่เพิ่นตาย พ่อนั่นก็ตาย ผู้นี้ก็ตาย เพิ่นก็เที่ยวเข้ามาสอนทีนี้ แต่ว่าหลวงพ่อนี่เห็นแม่เจ้าของ เอ่อ เมื่อถ้าแม่ตายมันเกิดธรรมะขึ้นมาเลย มันว่าสิ่งทั้งปวงมันไปนำบ่ได้ นี่มันขึ้นมาเลย เอ่อ มันเป็นธรรมะขึ้นมาสอนเจ้าของจังซั่น ก็เลยบ่ได้อันนั่นมีแต่อยากบวชบัดนี้ พ่อเป็นจังซั่นแล้ว แต่ก่อนหลวงพ่อนี่สิบวช ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็บ่ย้านบาป เอ่อ บ่ย้านบาปย้านกรรม บัดนี้บัดบ่ได้เป็นถึงบัด บัดแม่ตายแล้ว เอ่อ น้องผู้หนึ่งก็ไปอยู่นำเจก ผู้หนึ่งก็ไปเรียนหนังสือ อ่า อ่า ผู้ใหญ่จักหน่อย ก็แม่นเจ้าของนี่เป็นผู้หนึ่งเขาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน บัดนี้สมัยตะกี้ก็ช่วงพ.ศ. สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดนี่ ก็บ่ได้ว่าบ่มีอาหารซีพีคือสมัยนี้เนาะ มันก็ต้องหากินเอง เฮาอยู่บ้านนอกบ้านทงไฮ่ทงนาก็ต้องกินกบกินเขียดกินปลา แต่ละมื้อนี่ขาบ่ขาดจักมื้อ เอ่อ มื้อน้อยมื้อหลายต่างกัน เอ่อ อัน อันเรื่องฆ่าสัตว์นี่ เอ่อ กบเขียดปลานี่ซุมื้อ เอ่อ อัน อันจักว่าฆ่าหยังแน่ คันมันบ่มีแนวพวกนี้ก็ฆ่าไก่ฆ่าเป็ดไปนะ ฆ่าอยู่จังซั่น บาดพ่อ บาดใจเฮาเป็นจังซี่แล้ว มันสิ มันสิสอนเลยเด้ จับกบ จับแอวกบนี่มากำแอวกบออกมาสิมาทุบหัวมันใส่เขียง ขาหน้ากอดกันนอนปั๊บเลย มันขอไว้ ว่า กบมันก็ย่านตายปานนั้นตัว บัดนี้ปีนท้องขึ้น พอปีนท้องขึ้นมาอีก มือมันนบกันทั้งหน้าปั๊บขึ้นมาอีก ป๊าดมันขอไว้ คันกูเว้นมึงกูก็ว่ามีอันแนวสิให้น้องให้พ่อกูกิน เออ ผู้สิกินนั่งตาเหลี่ยมยามยามอยู่ กูก็ต้องได้ฆ่าอีก นี่แหละเป็นสิ่งที่หลวงพ่อ นั่นล่ะ อยากบวชมาแต่พุ่นล่ะ แต่แม่ตาย อ่า อันความอยากบวช แต่ก็อดไว้ เอ่อ อดไว้ เออ อ่า เลี้ยงน้องซอย อ่า น้องผู้น้อยผู้ก็อายุสามปี มันเกิดพ.ศ. สิบสาม อ่า น้องผู้น้อยผู้เกิดพ.ศ. สิบสาม อ่า บัดนี้ มันก็น้อยอยู่ ก็เลย เอ่อ เลี้ยงน้องซอยพ่อก่อน เอาหารก่อนสิมาบวชนะก็เลยจังซั่น ก็เลยอดสาอาหารสัตว์ แต่ว่าบ่อยากฆ่า ก็จำจำเป็นต้องได้ฆ่าเพราะว่า มันมันบ่มีอาหารซีพีคือสมัยซุมื้อนี้ เออมันเกิดแต่เวมันยาก เออมันก็กบเขียดมันบ่อึดสมัยแต่ก่อนมันบ่มียาฆ่าหญ้า เออบ่ค่อยมีปุ๋ยมียาฆ่าหญ้าลูกกบลูกเขียดนี่บ่อึดบ่อยาก อ่า สัตว์เหล่านี้ เฮาก็กินสัตว์เหล่านั้นล่ะเป็นอาหารมา แต่ว่าสัตว์เหล่านั้นมาแสดงอาการย่านตาย เออเขาก็ย่านตายเป็นหมด อันนี้แหละบัดบัดบัดใจเฮาได้เห็นได้เห็นธรรมแล้ว มันก็สิแสดงอันอันอาการสีใสก็เลยรู้จักว่าสัตว์ทั้งหลาย ย่านตายแต่ว่ามันบ่ มีขาคือกบกบนี่มันมีขามันก็เลยแสดงอาการจังซั่นอันนี้ อันนี้พวกหมู่เจ้าพี่น้องสอนเจ้าของเด้อ อันนี้หลวงปู่หลวงปู่เว้ย เพิ่นหมดชีวิตจากพวกเฮาในวัยอายุที่ว่าแปดสิบสาม แปดสิบสี่ปีแปดสิบสามปี แปดสิบสาม แปดสิบสี่ปี อันนี้ก็ถือว่าได้หลายแล้วล่ะแต่ว่าแต่ที่จริงก็ยังบ่ทันนั่นหรอกแต่ว่าเพิ่นก็มันแค้นเฒ่าแค้นหยังนี่ล่ะ มันก็เลยหมดไป พวกหมู่เฮาก็ บัดนี้มาสอนเจ้าของบัด <coughs> สอนเจ้าของเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังมันจังค่อยสิได้เห็นธรรมก่อนตาย พระพุทธเจ้าเพิ่นเตือนอยู่คือคือหลวงพ่อเว้าสู่ฟังล่ะ วันคืนล่วงไปล่วงไปเราทำอะไรอยู่เพิ่นว่าซั่น บัดนี้ก็ให้เฮามาเทียบใส่เจ้าของเด้อบัด เอาคนทั้งหลายนี่เกิดขึ้นมานี่ ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองนี่ มหาเศรษฐีก็ถิ่มไว้ ลูกเต้าเป็นหมอเป็นจบปริญญานายแพทย์นายหมอมา กับรักษาพ่อแม่ไว้บ่ได้พ่อแม่ก็ต้องตาย แม่นหมอน่ะก็ตายคือเก่าเจ้าสิเรียนจบมาจากสถาบันใดก็สร้าง ก็ต้องตาย เจ้าสิเป็นนายพลนายพันอิหยังก็สร้างเถอะ บ่มีผู้ใดห้ามความแก่เจ็บตายได้ อันนี้เฮาไหนๆก็สิตายอยู่แล้ว มาฝึกตายก่อนตายจริงนะหลวงพ่อส่วนสิเด้ส่วนฝึกตายก่อนตายจริง คันใจของเฮามันมีศรัทธาซะก่อน อาศัยศรัทธาบ่แม่นว่าอยู่ๆมันสิเกิดขึ้นแล้วเด้ อาศัยศรัทธาซะก่อนมันจะค่อยมี ความฮึดสู้ ของหลวงพ่อนี่มันขี้ดื้อตั้งแต่กี้บวชใหม่ช่วงระยะบวชใหม่ของก็ได้สองพรรษานึงเด้ ไปบิณฑบาตบ้านไชวาน สัวกลับขึ้นมาฮอดสียางฮอดวัดนี่ลูกสองคนแล่นเป็นละหลวงพ่อไปปรุงเอาสานักเรียนอยู่ในบ้านไชวานนั่น กับคุณซุ่มนี่ละซุ่มพี่น้องซุ่มนี่ก็บ่จักดอกคนบ้านนาฮีเด้ บ้านนาฮีอันอันซุ่มนั่น ลูกแม่ยายอบบ้านไชวานเพิ่นอยู่ญาติสมาน ยาย บ้านหน้าฮีหน้าโยนี่ล่ะ อ่า บัดนี้ก็ไปคิดเอาลูกสาวเพิ่นนั่นละ บัดนี้ก็ปรุงแต่งไปแล้ว ปรุงแต่งมาซั่วสิฮอดวัดนี่ ร่ำรวยพอสมควร มีไร่นาตากล้า มีสวนกล้วย สวนไม้ไผ่ มีหนองปลา บ่อึดบ่อยาก ดินก็งาม โอ้ย ดินโลภราชบ่ไกล อันหลวงพ่อปรุงเว้าแล้ว นาดินเป็นดินดำขี้ฮ้อน อ่า ดำมนๆ ดำขี้ฮ้อน เลิกเป็นเม็ด ความ ความหนาของอันดินดำๆ ข้างใต้ลงไปเหลืองมันปู เออ ห้วยนอกล้วยนี่ ขอมานำแม่ป้าหน้ากลางนี่ นอซ้ำแขนซ้ำขาแข้งนี่ เอามาฝังลงนี่แดงใจวายขึ้น ใหญ่กว่าเสาศาลานี่บัดนี้ ต้นมัน แดงใจวายใจวายขึ้น อันแต่ละเครือนี่คันเวลาปั๊มมันไปลบว่าท่านตาย มันทับตาย มันงามดินน่ะ เออ สวนไผ่ก็โอ้ยขายบ่สนะ น้องปลาก็ขายบ่สนะ เออ บัดนี้อันอันเมียสองคนนั่นก็บ่ผิดบ่ปล่อยบ่ด่ากันนี่ อันปรุงแต่งไป เออ ดีไปหมด ซั่วสิย่างเข้าฮอดวัดสันติกวาสนี่ ลูกสองคนแล่นเป็นแล้ว เรียกว่าปรุงอ่ะ หลวงพ่อปรุงเช้าเดียว ลูกสองคนแล่นเป็นแล้ว อ่า บัดนี้เข้าไปในศาลาแก้ศพบาทของครูบาแล้ว ของเจ้าของแก้ศพแล้วก็คุ้มผ้าสเปปากราบพระประธาน บ่ถ้ากราบพระประธานแล้วนั่งลงหลวงปู่เลี้ยวหน้ามาใส่ปู่บุญจันทร์ ไปบิณฑบาตเอาลูกเอาเมียพร้อมบ่เฮ้อว่าซั่น เพิ่นฮู้จักหลวงพ่อคิดหมดสุอย่างหลวงปู่บุญจันทร์ เพิ่นฮ้องใส่ หลวงพ่อก็ตกใจแล้วนึกว่าเฮาคิดผู้เดียวได้ยินผู้เดียวฮู้จักผู้เดียวถ้าเฮาผู้อื่นบ่ได้ยินนำบ่ฮู้จักนำคิดว่าจะได้หลวงพ่อ โอ้ยหลวงปู่บุญจันทร์เพิ่นฮู้จักหมดแหงแซ่ แหมผู้ใดเพิ่นฮู้จักพร้อมที่คิดไว้